ยี่สิบเอ็ด เลขสามจำนวนจำนวนหนึ่งมีค่าหนึ่งส่วนสามของจำนวนที่สอง จำนวนที่สองมีค่าหนึ่งส่วนสอง ของจำนวนที่สาม ถ้าจำนวนที่หนึ่งรวมกับจำนวนที่สาม จะได้ผลลัพธ์มากกว่า สองเท่าของจำนวนที่สองอยู่สอง จงหาว่าเลขจำนวนที่สองเท่ากับข้อใด ไอ้ยะ ก็ถามว่าจำนวนที่สองเท่ากับข้อใดเราก็ให้จำนวนที่สองเท่ากับ x นะ จำนวนที่สอง ก็เท่ากับ x นะ เพราะนั้นจำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่หนึ่งก็ มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสามของจำนวนที่สองก็คือหนึ่งส่วนสาม x จำนวนที่สองก็มีค่าเป็น x จำนวนที่สามก็มีค่า อะไรจำนวนที่สองมีค่า หนึ่งส่วนสองจำนวนที่สองมีค่าเนี่ย x มีค่าอ่ะ มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ของจำนวนที่สาม ของจำนวนที่สาม จำนวนที่สาม เพราะนั้นจำนวนที่สาม ก็ต้องเท่ากับย้ายสองมาก็ต้องเป็น สอง x อย่างนี้ ก็บอกว่า ถ้าเอาจำนวนที่หนึ่งรวมกับจำนวนที่สามจำนวนที่หนึ่งรวมกับจำนวนที่สามก็เป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนสาม x ก็บวกกับ สอง x นะ จะได้ผลลัพธ์มากกว่า สองเท่าของจำนวนที่สอง สองเท่าของจำนวนที่สองก็คือ สอง x มากกว่าคือมาลบกัน อยู่สองก็คือเท่ากับสองนะ ก็แก้สมการ อันนี้ก็ได้เป็นอะไร สอง x ก็บวกหนึ่งส่วนสามก็เป็นสองเป็นหนึ่งส่วนสาม x ก็ลบกับ สอง x อ่า อันนี้ก็ไม่ต้องลบแล้ว ก็ สอง x ลบ สอง x ก็หมดไปก็ได้เป็น หนึ่งส่วนสาม x หนึ่งส่วนสาม x ก็เท่ากับสอง x ก็ต้องเท่ากับหก นะย้ายขึ้นมาก็ตอบจำนวนที่สองคือหก